สวัสดีครับพี่น้องครับพาทุกท่านมาชมบรรยากาศของการลงปลานะครับ หว่านแหลงปลาอยู่บ้านหนองบัวดงตำบลหนองบัวดงอำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษครับ เมื่อนี้มีคนมาลงปลานี่หลายครับพี่น้องครับประมาณ2,000นะครับพี่น้องครับ นี่ครับเสียน อ่ะเดี๋ยวสิพายางชมบรรยากาศ อยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ พี่น้องครับ โอ้บรรยากาศคือคักแห้งครับพี่น้องครับ
ตอนนี้จะมี สนามนะคะ เพื่อให้ท่านท่องแหจะปลาอีกมีอื่นมีเองนะคะ
โอ้ย
นะคะ
โอ้
31มีนามืออื่นนะคะ
มันอย่างปลาคอ
มืออื่นนี่อยู่บ้าน ตำบลหน้าเวียงอำเภอเสนาคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ บัตร200 บาทต่อคนนะคะพ่อใหญ่เริงนะคะ บอกว่าหนองบัวดงนี่
เอ้า ขึ้นแล้วบ่ครับนี่พ่อแล้วบ่
หลายสมัยแล้ว
ครับกลับบ้านแล้วบ่เอายกโซ่บังยกโซ่บังได้หลายบ่
พี่น้อง เสี้ยนแหทั้งหลายนะคะกลับไปเอาบุญซอยกันกับพ่อใหญ่เริงอยู่บ้านหนองคูตำบลนาเวียง เสนาคนิคมอำนาจเจริญมืออื่นน้อง
ก็ได้ขึ้นอยู่
นะคะบัตร200 บาทบรรยากาศรอบหนองบัวดงดีเนาะค่ะเนาะ หาสมัยแล้วโอ้บ่แม่น3สมัยนะคะเป็นมาตลอดนะคะ ขอบคุณขอบคุณเป็นยาเมืองซอยกันเนาะคุณพ่อเนาะนะคะมืออื่นนะคะ31มีนานะคะตำบลบ้านนาเวียงนะคะบ้านนาเวียงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคมอำนาจเจริญและบ้านหนองคูนะคะตำบลนาเวียงนะคะ200 บาทเท่านั้นค่ะพี่น้อง200 บาทเท่านั้นนะคะ ขอบคุณคุณพ่อใหญ่เรื่องเป็นอย่างสูงนะคะ
เอาขึ้นมาขายอยู่นี่เลย
อโลโปคาวนะคะประชาสัมพันธ์นะคะ
แถมพร้อมเนาะ
มาอีกแล้ว
โอ้แน่นอนแน่นอน
โอ้เขาเอินกระสร้างหมดแล้ว
ป้าตองยังต้องมาเนี่ย
พี่น้องล่าสีตัวนี้ต่อพ่อล่าสีมาเองเลยนี่
โอ้บรรยากาศคือคักแห้ง
หมามาพี่นี่ หมาคือเก่าล่ะ มาเอาเด้อ
เอาขึ้นแล้วบ่ครับนี่
ตำรวจมาขายปลาละบาด
ขึ้นแล้วบ่พ่อแล้วบ่
ตำรวจจับ
ปลาบ่ในกระสอบนี่
ตำรวจจับปลาตำรวจไม่จับคนนะคะด้วย ขยับเข้ามาเลยพี่เออขยับเข้ามา ตอนนี้ปลาขึ้นมา
อ้าวยกโซ่นะครับ ยกโซ่ผลงานนะครับ ใส่ใหญ่ๆยกโซ่เบิ่งครับ เบิดผลงานแล้ว
ท่านใดสนใจนะคะ ปลายังมาขายเรื่อยๆนะคะ
อะ เพิ่งครับพี่น้องครับ
มาเลยนะคะ มาเลยนะคะปลานิ่นกับ
โอ้ นี่ก็ใหญ่คือกันตัวนี่
มีวัตถุปลาแล้วมาเลือกเอาเลยนะคะ
โอ้นี่ก็ได้ใหญ่คือกันตัวนี่
บ่ขายจากคน
โอ้หมาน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 
คนมีจงไว้สวัสดีค่ะ
ปลานิ่นเนาะครับเนาะส่วนมากเนาะ โอ้ มีแต่ขนาดใหญ่ๆเลยพี่น้องครับ
บาดนี้บ่มีแนวใส่
เออ สุดยอด สุดยอด มันเป็นบรรยากาศ
ปลานิ่นไงกับมีนะคะ
การลงแหนะครับหว่านแหลงปลานะครับ บ้านหนองบัวดง ตำบลหนองบัวดง อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษครับ
เรียนเชิญนะคะ ตอนนี้ ยังขายอยู่นะคะ นั่นเด็กอยู่นี่ก็นั่น
นี่นะครับ พี่น้องครับเป็นบรรยากาศ หนองบัวดงบ้านหนองบัวดงนะครับ
เบิ่งเลยเบิ่งเลยเป้าเบิ่ง
อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
ประกาศหากำนันฝันค่ะ
โอ้คึกคักครับพี่น้องครับ
ผู้ชายบ้านหน้าดีประกาศหากำนันฝัน <laughs> วัดเอาเถอะเดี๋ยวสิพาไปเว้าคว่ำ <laughs> ครับผม